สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมนะครับต้นจาก iton5 ครับ ในคลิปวิดีโอวันนี้นะครับ ผมเห็นคำถามหลายคำถามมากๆเลยนะครับ ว่าถ้าโทรศัพท์เราหายโทรศัพท์เราพัง เราสามารถที่จะเอาไลน์ของเราเนี่ยกลับคืนมาได้ไหมนะครับ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะต้องหายและต้องพังหรือว่าหน้าจอใช้ไม่ได้นะ ให้เรามารู้จัก ก่อนที่มันจะพังแล้วกัน ก็คือเราจะต้องรู้จักการลงทะเบียนให้ครบทุกส่วนก่อน ต่อให้เราเปลี่ยนเบอร์ไป ก็ตามก็ยังสามารถที่จะดึง ข้อมูลตรงนี้ออกมาได้ ส่วนถ้าใครที่ไม่เคยลงทะเบียนเลยนะ แล้ว ลบบัญชีทิ้งบ้างโทรศัพท์หายอะไรหายนะ แล้วเบอร์ก็ใช้ไม่ได้อีก หรือว่าเบอร์แบบที่เคยผูกกับไลน์เดิมและแล้วไม่เคยลงทะเบียนไว้เลย แล้วมีคนใช้เบอร์เนี้ย กลับมาซื้อเบอร์นี้แล้วไปใช้ต่อแล้วเข้าไปสมัครไลน์แล้วก็ไปลบไลน์เราทิ้ง อันเนี้ยจะไม่สามารถที่จะดึงกลับได้เลยนะครับ ก่อนที่ใครจะเจอเหตุการณ์แบบนั้นนะครับ เรามาทำวิธีการป้องกันก่อนดีกว่า วิธีการป้องกันก็คือหลักสำคัญเลยนะครับใน LINE ตัว LINE ของเราเนี่ย LINE ปกติที่เป็น LINE Personal เนี่ยที่เป็นแบบว่าใช้คุยสนทนากันกับเพื่อนเนี่ย ให้เราลงทะเบียนในเรื่องของเบอร์โทร อีเมล และเป็นการเชื่อมต่อกับโซเชียลเน็ตเวิร์กนั่นเองอ่ะมาดูนะครับจากตรงนี้ที่เห็นอยู่หน้าจอนะ ก่อนอื่นให้เราตั้งค่าเตรียมไว้ก่อน ก็คือเข้ามาที่เฟือง จากนั้นเข้ามาเลือกที่บัญชี พอเลือกที่บัญชีนะครับ จากที่เห็นอยู่หน้าจอเนี้ยคือผมลงทะเบียนทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว สิ่งแรกที่เราจะต้องลงทะเบียนก็คือเบอร์โทรนะครับ แล้วก็อีเมล แล้วเสร็จแล้วก็จะเป็นพวกโซเชียลมีเดียนะครับ ในการที่เราจะ ทำการเชื่อม ระบบ Account นะครับ ส่วนถ้าปัจจุบันล่าสุดตอนนี้ก็คือไม่สามารถที่จะสร้าง Account ได้จากบัญชี Facebook นะครับ แต่สามารถทำการเชื่อมกับ Facebook ได้ แต่ไม่สามารถสร้างบัญชีได้นะ อันนี้ต้องแยกส่วน ทำความเข้าใจกันนิดหนึ่ง คราวนี้พอเราลงทะเบียนทุกอย่างแล้วนะครับสำคัญที่สุดเลยนะ ก็คือการลงทะเบียนอีเมล เบอร์โทรเนี่ยถามว่าสำคัญไหมสำคัญรองลงมาครับ เพราะว่าเบอร์โทรเนี่ยเราสามารถที่จะเปลี่ยนเบอร์โทรได้ตลอดเวลา เราอาจจะไม่ได้ใช้เบอร์โทรนี้เพื่อ LINE Account นี้ หรือวันหนึ่งเรารู้สึกว่าเบอร์นี้ไม่มงคลกับเราเราไปได้เบอร์มงคลมาอะไรสักอย่างนะ แล้วเราก็ทำการเปลี่ยนเบอร์ได้เลย ตรงนี้ก็สามารถที่จะแก้ไขและเปลี่ยนแปลงได้ ตลอด คราวนี้นะครับ หลังจากที่เราลงทะเบียนทุกส่วนนะ เบอร์โทร อีเมล โซเชียลทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ Apple ID พอเราทำการเชื่อมต่อทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว บังเอิญโทรศัพท์เครื่องนี้ พัง หาย หรือบังเอิญถูกขโมย หรือว่ามีคนเอาไปเปลี่ยนเบอร์ ประมาณนี้ หรือแม้กระทั่งว่าเราจะเอาเบอร์เดิมแล้วเขาก็ถามหา Account เราจะแก้ไขยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธีการแก้ไขตรงนี้ ไป ตอนนี้นะครับเพื่อนๆก็เห็นแล้วนะว่า เรามีโทรศัพท์อยู่2เครื่องแล้ว1เครื่องเนี่ยจะต้องถูกหายพังจอแตกประมาณนี้ หลังจากที่เราทำการ ลงทะเบียนของเราไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทำการเชื่อมต่อกับโซเชียลนะสมมติว่าเครื่องซ้ายมือนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อนนะ ตรงนี้ก็คือเราจะเห็นแล้วว่าเรามีการตั้งค่ามีการเชื่อมต่อมีการลงทะเบียนและใส่เบอร์โทรทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ แล้วเครื่องนี้บังเอิญหายไปครับ ป๊ามเข้าไปหายไปเลยนะครับ เครื่องนี้ไม่สามารถที่จะทำงานอะไรต่อได้แล้ว แล้วเรามาได้ซื้อเครื่องใหม่ขึ้นมา เราก็จะทำการล็อกอินครับ ก็โดยเพียงทำการเข้าสู่ระบบ พอเข้าสู่ระบบไปเรียบร้อยครับ ก็ดูนะครับว่าในครั้งแรกเนี่ยเราไม่มีมือถือที่จะสามารถทำอะไรได้เลย แต่ถ้าเราเคยลงทะเบียนด้วย Facebook ก็สามารถที่จะเชื่อมต่อด้วย Facebook ไว้ ส่วนถ้าใครไม่เคยลงเลยนะมาเราก็มาดูกันว่าถ้าเราจะเข้าสู่เบอร์โทรได้ไหม ซึ่งเบอร์โทรเราก็ ใส่เบอร์โทรไปลองดูนะครับ ปุ๊บ0ตอนนี้เราใส่เบอร์โทรไปแล้ว เราก็ลองดู ติ๊กนิดนึงว่าเราอายุเกินแล้ว เขาก็จะส่ง SMS ใช่ไหมครับโดยปกติ เสร็จแล้ว SMS ก็ จะ ไม่สามารถที่จะ ส่งไปได้ พอเราจะถามพอเราไม่สามารถส่งไปได้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีขั้นตอนที่ บอกว่า อันเนี้ยใช่ของเราไหมถ้าบังเอิญนะครับเราใส่เบอร์ใหม่เข้าไปแล้ว มันไม่ใช่ หน้าตาแบบนี้ไม่ใช่ของเรา เราเลือกว่าไม่ใช่บัญชีของฉัน พอไม่ใช่บัญชีของฉันเสร็จปุ๊บให้เราเลือกว่าโอนย้ายบัญชีที่มีอยู่ นี่แหละ จากนั้นปุ๊บมันก็จะมีบอกว่าให้เราใส่หมายเลข หมายเลขเดิมหรือจริงๆหมายเลขเดิมมันก็ส่งไม่ได้อยู่แล้วนะเพราะว่าโทรศัพท์มันหายไปแล้วให้เราเลือกว่าใช้อีเมลครับ พอใช้อีเมลเสร็จแล้วเนี่ยเราถึงค่อยไปใส่อีเมลของเราขึ้นมา ที่เราลงทะเบียนไว้ของผมก็จะใส่อีเมลลงไปก่อนนะ นี่ ก็จะใส่อีเมลเข้าไปเรียบร้อยจากนั้นกด next เข้าไปครับ พอเราใส่อีเมลเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะบอกว่านี่คือ ของเราใช่ไหมนะครับแล้วเสร็จแล้วเราก็บอกว่าอ่ะใช่นี่คือบัญชี ของฉันนี่พอเราคลิกเสร็จปุ๊บเราก็ถึงจะต้องใส่รหัสที่เป็นการลงทะเบียนกับทาง LINE ไว้ ถ้าเราจำรหัสไม่ได้ เราก็เลือกว่าลืมรหัสผ่าน LINE จะส่งอีเมลเข้าไปหาเราที่อีเมลบล็อก inbox ของเรานะครับ แล้วเราค่อยไปตั้งรหัสผ่านใหม่ แต่ถ้าเพื่อนจำรหัสได้ก็สามารถที่จะคีย์เข้าไปได้เลย ปึ๊บนี่เสร็จแล้วก็เห็นไหมฮะก็จะเข้ามาสู่ขั้นตอนของการที่แบบว่าเราเคยสำรองข้อมูลแชทไหมซึ่งถ้าเราเปิดไว้นะแบบเป็นการสำรองข้อมูลแชทไว้ตลอดเนี่ย ก็สามารถที่จะดึงข้อมูลประวัติแชทขึ้นมาได้แต่ถ้าไม่เคยเลยก็ข้ามขั้นตอนนี้ไป จากนั้นเขาก็จะ บอกว่าต้องการเพิ่มเพื่อนอัตโนมัติไหมบางคนก็อยากมีความเป็นส่วนตัวนะไม่อยากที่จะให้เบอร์แปลกๆหรือใครที่เคยเมมเบอร์เรามา อาจจะไม่ใช่เราของเราก็ได้จะเป็นเบอร์เก่าของใครก็ไม่รู้อย่างเงี้ยนะเราก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะกดไปเลย จากนั้นสังเกตนะครับมันก็จะไปโหลดข้อมูล ขึ้นมา แล้วคราวนี้ข้อมูลเดิมของเราก็จะกลับมาเห็นไหมฮะก็จะกลับเข้ามาสู่ เครื่องใหม่เรียบร้อยแล้วสังเกตนะครับก็เป็นอันเดิมชื่อเดิมที่เคยทำไว้ก่อน หน้านี้ก็สามารถที่จะกู้กลับมาได้นั่นเอง สงสัยตรงนี้ไหมครับ ถ้าไม่สงสัยนะ ก็ ถือว่าเราสามารถที่จะทำข้อมูลที่ไม่ว่าโทรศัพท์จะหายเครื่องพังจอเสีย ก็กลับคืนมาได้ เป็นยังไงบ้างก็ไม่ได้ยากแบบที่เราคิดนะแต่แค่ว่าเราต้องทำวิธีการป้องกันของเราให้เรียบร้อยก่อนส่วนตามที่บอกถ้าใครที่ยังไม่เคยทำตรงนี้เลยแล้วเกิดเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ก็จะไม่สามารถที่จะดึงกลับคืนมาได้แต่ถ้าได้ดูคลิปนี้แล้วเราไปสังเกตดูนะครับว่า Account ของเราถูกลงทะเบียนเรียบร้อยหรือยังถ้าลงทะเบียนแล้วก็ถือว่าปลอดภัยได้เลยนะครับต่อให้โทรศัพท์หายยังไงแล้วก็ยังดึง LINE ของเรากลับคืนมาได้นะครับเพื่อนกลุ่มสติ๊กเกอร์ เราก็ยังอยู่เหมือนเดิมตรงนี้ก็จะได้ปลอดภัยตรงนี้นะครับก็คิดว่าถ้าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยแล้วกันนะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเทคนิคนี้จะช่วยเพื่อนๆได้เข้าใจในตัว LINE มากขึ้นนะครับ ไว้ติดตามกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับว่าเรามีเทคนิคอะไรฝากไว้ด้วยช่อง iton5 วันนี้ดูจากเวลาแล้วก็ยาวนานพอสมควรไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ